สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สวยคอนเซปต์เฮาจากห้างหุ้นส่วนจำกัด SN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเยี่ยมชมบ้านลูกค้านะครับ ผมเป็นบ้านโมเดิร์นชั้นครึ่งนะครับ ผม บ้านหลังนี้นะครับสร้างอยู่ที่บ้านวังไห้ตำบลคำเตยนะครับอำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนมนะครับ ผมมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดนะครับ อยู่ที่163 ตารางเมตรนะครับ ผมมีด้วยกัน3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่1ห้องครัวแล้วก็มีที่จอดรถอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ผมหน้ากว้างนะครับ ผมหน้ากว้างจะอยู่ที่12เมตร50นะครับ ส่วนลึกจะลึกอยู่ที่10เมตร70นะครับ ผม สไตล์การตกแต่งนะครับโทนบ้านก็สิออกเป็นสีออกโทนเทานะครับ ผมเทาเข้มกับเทาจางนะครับ ผมมาเบิ่งการสไตล์การตกแต่งนะครับที่เป็นจังไงครับมาเลยครับผม โดยตัวบ้านนะครับ ผมการตกแต่งนะครับ ตัวด้านบนนะครับผมจะเป็นราวเหล็กพ่นสีดำนะครับ ผมแล้วก็จะมีหินกาบนะครับ ติดตรงเสาโชว์นะครับ ผม แล้วก็โซนด้านล่างนะครับ ผมเอกลักษณ์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดเอสเอ็นคอนเซ็ปต์เฮานะครับ ก็คือที่เป็นไส้ล่างนะครับ ผมตัวนี้นะครับไส้ล่างที่เป็นกันเปื้อนรอบบ้านเลยนะครับ ผม ทุกๆหลังนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเฮาเลยนะครับ ผม ด้านหน้านะครับ ผมตัวนี้นะครับ บันไดนะครับมีความกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ ผมแล้วก็ที่มี เล่าบันไดเป็นเล่าเล็กพ่นสีดำนะครับ ผมตัวนี้นะครับ มารับชมบ้านกันเลยนะครับ ครับผมมารับชมบนบ้านกันเลยนะครับ ผมเดินตรงขึ้นมานะครับจะเป็นเฉลียงหน้าบ้านนะครับ ผมที่มีความกว้างอยู่ที่5เมตรนะครับ ผมด้านนี้นะครับ ผมลึกอยู่ที่1.50 เมตรนะครับ ผมที่มีเล่ากระจกนะครับ ตัวนี้เล่ากระจกเป็นเหล็กพ่นสีดำผมแล้วก็ ด้านบนนะครับ จะเป็นฝ้าระแนงนะครับ ผมตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีเหล็กระแนงนะครับ ตัวนี้ตกแต่งให้เพื่อให้มันบ้านมันสวยงามขึ้นนะครับ ผมให้มันคมขึ้นนะครับ เขาเดินตรงมากนะครับ ผมตัวนี้จะเป็นห้องโถงนะครับห้องโถงรับแขกนะครับ ผมที่มีขนาดด้านนี้นะครับอยู่ที่4เมตร70นะครับ ผมกว้างอยู่ที่5เมตรนะครับ ผมนะครับฝ้าอยู่ที่2เมตร90นะครับ ผมแล้วก็บ้านนี้จะมีเป็นฝ้านะครับนี่ครับมีดาวไลท์อยู่4จุดมีไฟประทานอยู่ตรงกลางนะครับ ผม ในชั้นล่างนะครับผมจะมีห้องนอนห้องหนึ่งนะครับอยู่ด้านนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับผม ความกว้างนะครับจะอยู่ที่3เมตร50นะครับยาวด้านนี้อยู่ที่4เมตร70นะครับแล้วก็ระดับฟ้าอยู่ที่2เมตร90นะครับผมแล้วก็จะมีไฟอะไรอยู่ที่จุดไฟประทัดตรงกลางนะครับผม ถัดจากห้องนอนหนึ่งนะครับมาขึ้นนะครับเดินมาทางหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผม มารับชมกันเลยครับ นี่ห้องครัวนะครับห้องครัวจะยาวอยู่ที่4เมตรนะครับผมด้านนี้นะครับด้านนี้จะอยู่ที่3เมตรนะครับกว้างนะครับตัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตัว top จะเป็น top หินแกรนิตนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นบานซิ่งเอาไว้เก็บของด้านล่างได้นะครับ นี่นะครับจะมีเตาแก๊สมีเตาแก๊สแล้วมีอ่างล้างจานนะครับอ่างล้างจานสองหลุมนะครับมีที่พักจานนะครับผมตัวนี้นะครับ ครับจากขั้วบ้านครับก็จะเป็นระเบียงหลังบ้านนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นระเบียงหลังบ้านทีนี้ความกว้างอยู่ที่เมตร50ด้านนี้จะอยู่ที่2เมตรนะครับผมตัวนี้ก็จะมีราวเหล็กพ่นสีดำนะครับเป็นราวบันไดลงไปข้างล่างนะครับผมตัวนี้นะครับ ส่วนประตูหลังบ้านนะครับประตูหลังบ้านตัวนี้จะเป็นแบบบาน UPVC สำหรับภายนอกครับผมตัวนี้ทนแดดทนฝนนะครับถึงน้ำได้ถึงแดดได้บ่ฝนบ่นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เรื่องกับลูกค้านะครับผมตัวนี้นะครับ จาก ระเบียงหลังบ้านนะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องน้ำหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นห้องน้ำหนึ่งนะครับ ขนาดความกว้างของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่เมตร50นะครับด้านนี้นะครับส่วนยาวอยู่ที่3เมตร50เลยนะครับผม ที่แบ่งเป็น2โซนด้วยกันนะครับผมจะมีโซนแห้งนะครับโซนเปียกนะครับผมนี่นะครับ ในโซนแห้งก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับวางบนเคาน์เตอร์นะครับท็อปจะเป็นท็อปแกรนิตนะครับผมตัวนี้นะครับมีกระจกมีชักโครกนะครับผมมีที่ใส่กระดาษชำระนะครับผม เดินออกมาครับตัวนี้ก็จะเป็นโซนเปียกนะครับโซนอาบน้ำนะครับผมตัวนี้มีช่องนะครับไว้สำหรับไว้ใส่ของลูกค้านะครับผมช่องนี้นะครับไว้แชมพูสบู่เหลวสบู่เหนียวได้นะครับ มารับชมชั้นบนกันเลยนะครับผมเดินตรงกันมานะครับบันไดเนี่ยที่มีความกว้างอยู่ที่เมตร20นะครับผมแล้วก็มีราวบันไดนะครับเป็นราวเหล็กพ่นสีดำท็อปเป็นท็อปไม้จริงนะครับผมตัวนี้เป็นท็อปไม้จริงนะครับผมโดยเฉพาะชั้นบนนี่ครับจะมีอยู่2ห้องนอนนะครับผมแล้วก็1ห้องน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นห้องนอนที่3นะครับผมตัวนี้เป็นห้องนอนที่3นะครับ ทีนี้ความกว้างด้านนี้นะครับจะอยู่ที่4เมตรนะครับผมด้านนี้จะอยู่ที่3เมตร50นะครับผมมีไฟอะไรที่จุดแล้วก็ไฟโค้งมาทางอยู่ตรงกลางด้วยกันนะครับผมตรงนี้นะครับ ครับผมครับจากห้องนอนที่3นะครับตัวนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะครับผมตัวนี้ห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนที่2นะครับมีความกว้างที่4เมตรกันนะครับผม ด้านนี้อยู่ที่4เมตรนะครับ4.4นะครับความกว้างอยู่ที่2เมตร90มีดอยที่จุดไฟประทัดอยู่ตรงกลางกันนะครับผมแล้วก็ห้องนอนที่2นี่นะครับผมเสียหน่อยครับ มีระเบียงนะครับระเบียงด้านนอกครับทางออกนะครับผมตัวนี้ระเบียงนะครับไปครับผมนั่งข้างนอกนะครับ จะมียื่นมาด้านนี้จะยื่นมาเมตรหนึ่งนะครับผมด้านนี้จะอยู่ที่4 เมตรนะครับผมนี่ก็จะเป็นราวกันตกนะครับเป็นราวกันตกนะครับเป็นราวเหล็กพ่นสีดำนะครับผมนี่นะครับ มีราวระแนงอยู่ด้านบนด้วยนะครับระแนงเหล็กนะครับผมเพื่อความสวยงามความคมให้กับบ้านนะครับ ครับมารับชมห้องน้ำที่2กันเลยนะครับผมอยู่ชั้นบนนะครับ ห้องน้ำนะครับที่มีความกว้างอยู่ที่เมตร70นะครับผมแล้วก็ลึกอยู่ที่2 เมตร 50นะครับผมระดับฝ้าอยู่ที่2 เมตร 70นะครับผม แล้วก็ที่แบ่งเป็น2โซนด้วยกันนะครับมีโซนแห้งแล้วก็จะมีโซนเปียกนะครับผมตรงนี้นะครับในโซนแห้งก็จะเป็น รอเคาน์เตอร์นะครับตรงนี้เป็นทางว่างบนเคาน์เตอร์นะครับผมตรงนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นพวกชักโครกนะครับผมตรงนี้นะครับไปฉีดน้ำราดนะครับตรงนี้เป็นแผงกั้นนะครับกั้นแยกโซนระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ของเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับเป็นช่องใส่ของเอาไว้ถ้าใส่พวกแชมพูพวกสบู่เหลวประมาณนี้นะครับตรงนี้ ฝักบัวนะครับตัวนี้เล่าสองทางตรงนี้นะครับ ครับผมเช่นเคยนะครับระบบไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟของเราที่เป็นระบบแบบวางคอแล้วลอยสายด้านในวางคอไว้ด้านในนะครับตัวนี้นะครับมีตู้คอนโทรลนะครับควบคุมไฟทั้งหมดนะครับมีเมียนหลักมีซุปเพื่อจิกย่อยต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีเมียนกันดูดตัวนี้นะครับเวลาไฟช็อตไฟดูดไฟเกิดมันจะติดตั้งทำงานเลยนะครับตัวนี้เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับมีตัวนี้ครับผมเป็นปลั๊ก ระบบไฟทั้งหมดนะครับของบ้านเป็นระบบกาวทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับผมแล้วก็รองรับเครื่องใช้ไฟฟ้าสมัยใหม่ด้วยนะครับ ครับผมแล้วก็บ้านโมเดิร์นชั้นครึ่งหลังนี้นะครับก็มีที่จอดรถอยู่ข้างด้านล่างด้วยนะครับหน้ากว้างจะกว้างอยู่ที่4 เมตรนะครับผมส่วนลึกจะลึกอยู่ที่10 เมตร 70นะครับผม สามารถจอดรถได้2คันเลยนะครับ ครับผมแล้วก็บ้านทุกหลังนะครับที่สร้างครับห้างหุ้นส่วนจำกัดเอสเอ็นคอนเซ็ปต์เฮาส์ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์นะครับผมก็มีการวางระบบปลวกให้กับลูกค้านะครับผมตัวนี้นะครับ วางไว้แต่โครงสร้างที่แรกนะครับผมแล้วก็รอบบ้านเขาจะสิมาอัดน้ำยาแล้วก็ตัดให้มันตัดนะครับตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นบริการให้กับลูกค้าทุกหลังเลยนะครับตัวนี้นะครับ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการพาเยี่ยมชมบ้านโมเดิร์นชั้นครึ่งนะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจที่จะสร้างบ้านกับเฮานะครับทางเฮานะครับมีวิศวกรและก็สถาปนิกนะครับควบคุมออกแบบก่อสร้างนะครับผม โดยพื้นที่ที่เฮารับสร้างนะครับอยู่ทางภาคอีสานตอนบนนะครับผมในแก่จังหวัดนะครับสกลนครบึงกาฬหนองคายอุดรธานี นครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับเป็นบางอำเภอนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้าได้3ช่องทางนะครับผมช่องทางที่1นะครับเป็นเบอร์โทรและ ID Line นะครับ 0811177639 นะครับช่องทางที่2เป็น Facebook นะครับผมชื่อ Facebook นะครับ SN Concept House นะครับผมช่องทางที่3นะครับเป็นช่อง YouTube นะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้มันด้วยครับผมชื่อช่องนะครับ SN Concept House รับสร้างบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งไว้เพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับที่เฮาพาไปเยี่ยมชมบ้านลูกค้าจะได้เห็นคลิปก่อนไผนะครับผมขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับอย่าลืมนะครับผมห้างหุ้นส่วนจำกัด SN Concept House ศูนย์รับสร้างบ้านสวยดีมีสไตล์ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมสวัสดีครับ